กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่33วันที่2มิถุนา2568 1. บทกาบพระรัตนตรัยระหังสมมาสัพพุโธภัจขวาพุทธทังภัจขวาตังพิวาเทมิสวาขาโตภัจขว,วาตาธโมธมังนมัสามิสุปฏิปันโนภัจขวาโตสาวกวาสังฆสังคังนมามิ สองบุตรปุชาพระไตริพินาดอรหังสมมาสัพพโธสุติระคอลินิพุโสคุณในหิธละมโนธานิปารมีหิจัต kind of like. ิสติยะวชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังฆสงฆ์นาะโกภูเชมิละตนะตะยังธรรมังจารามิสุธินาสามบุตรส่วนจงรุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุกอัตระคัตฉันตุเทวตาสัพธังมุไิราชสาสุนตุสักโมขะทงสัตเคาเมจารุเปคิริสิกะลัตเตจันติเขวิมาเนทีเประเถจักามุสตะวะรักาแหเนหะวัตถุหิตเขเต ภูม่าใจยันตุเตวาชนรสตระวิสเมยังันทปนาคาติทัตาสติเกยังมุนิวัลวัจนาสาธุโมเมสุนันตุธรรมสวนรคารุปยาปัฏนตาธรรมสวนรคารูปยาปัฏฐนตาธรรมสวนรคารูปยาปัฏฐนตาสี่บทสวดภุพพาคะน้ำกาลนโมตัสสะพะคะวะโตูวะรหตสัมมาสัพพุทธะนโมตัสสะพะคะวะโตูวะรหตสัมมาสัพพุทธะนโมตัสสะพะคะวะโตูวะรหตสัมมาสัพพุทธะ ห้าบทสวดไตสัาคมนภปาถะพุทธังเสรนังขะฉามิธรรมังเสรนังขะฉามิสังฆังเสรนังขะฉามิทุต <spit> <Orange. S 1> ิยามปิพุทธังเสรนังขะฉามิทุติยามปิธรรมังเสรนังขะฉามิทุติยามปิสังฆังเสรนังขะฉามิตติยามปิพุทธังเสรนังขะฉามิตติยามปิธรรมังเสรนังขะฉามิตติยามปิสังฆังเสรนังขะฉามิ โอกสวนสัจจคิร kind of ิยาคตานติเมเสนังอัญญังคุณโตเมเสนังวรังเอเตนะสัจจวัชินาสุติเมโหตุสัพพทานัตถ voilà ิเมเสนังอัญญังธรรมูเมเสนังวรังเอเตนะสัจจวัชินาสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมเสนังอัญญังสังโฆเมเสนังวรังเอเตนะสัจจวัชินาสุติเมโหตุสัพพทาเจ็ดกรสวดติลัตนะบะนามะคถาพุทธังนะเมละตุตะสติระจิตตัง ธรรมนะตเมรตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆงนะเมรตนะภูตะสุสีระทิฐิเอตังนะเมติรตนางรตนาตายะวะหงังสัมมาสมุสลิตวะวัตถุสีเสวัตถุวิเศษภูตังอโยยายุตะกุณนะโยคะวะสพวะตังอสุมิตายามีปีตเทวะยะถาติเตเอกังวินาตาติตะเลสมะ สัมเวนะโลเกกะาจิตจัจิเรจะปาตุภูตังคา,ามภีระยนวิสยังอติทุทธสัทถังเวนญูหิตปันทิชัดปันทิตะชะเนหิวิชญญะลูปังโลกามหิเกหิจิตกะถานจุปัลพันยังเกสัจิสุตุวิธิตังคุณะก,กายายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสัุปัสตังมะนสิสุทธะภาษาตานังปุญญติการนะ มะสม,มุตตมะคุณะภูมังทุกขาปมุจนะมุขาสนนังคตานาังปูชาละเหสุปะละมังอภิภูชเนยยางลิพานะสัจฉิกิริยายุปนิสัยถังสมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธิอัฏฐกุสะเลภุป,ปเสวนียังพาเนหิจาปิสนนังขมณียเมวะตัสมาหิต่างปิรันตนาสนนังขตามหา ละติงทิวังคณะเลสุนมัสมสานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถาลุป,ปาลิจานิยาสถารตาจามุเยนตะนกกตถาสุกเตนะสุขีเเวมุตเตเชนตะตัสะจะสถาปิสุวัติโอตุโยเจทะธรรม,มาวินายัมิปิปมาณภูโตโรกุตตาภาิสม,มโยนิยโตสุโธชังตสัสโสภาณิสยะจยยา,ายะอัยมปิโหตุวัตุเตเยปริจโตสุป,ปสาธกาโล นามกาลสิทธิคาถาโยจักขุมามูหะมาราปกัตโธสามังวะพุตโตสุขทโตวิมุตโตมารสะปาสาวินุโมจยันโตปาเปสิเจมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิปาสานาม,ามิโลกัสะนาถัญจะวินายกัญจะตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพัญจะตลายาจะวินาสเมตุตัมโมทัชโยโยวิยะตสะสัตตุ ทัศเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคางิยานิโกธรรมัทลัสธาลีสาตตาวุปสันติกโรสปินโนธรรมังวลันตังสิทธาสนามามิโมหะปัทารังอุปสะกตาหานตันเตชะสาเตชยสิทธิโอตุสัพพันตะรายาจะวินาสเมตุสัทธธรมะเสนาสุขตานุโตโยโลกัสสะปุปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยางสันติวิโยชกจะ สวาขาตธรรมังคตังกัลโลติสังคังลัน,นตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระทิฏิิการเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสักพันตะระยาจวิญาสเมนตุ ก้าบทสวดนามูกาอัตถกาคถานโมวันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมพเดสิโนนโมอุตมะธรรมะสสะสวาขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสสปิวิสุทธสีรติติโนนโมูอมาตยรัตสละรัตนตยัสสะสาธุการนโมูอมากาปิกะสาธุสาวัตุสยัสสะปิกนโมการัปปาวินาวิทังฉุปุปัตตวานโมการานุภาวินาสุวัติโหตุสัพพะทานโมการัสเตเชนะวิสุหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเองว่าเมสุตังเอกังสมัยยังฟักกว่าสัจเกสุวิหารตีกัปปิลาวัตุมสมิงมหาวเนมหัตตาพิคุสังเคนะสติงมจากมัตเตหิพิคุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิตจะโกกทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปริตาหุนติระควันตังสนายะภิกูสังฆจะอัตโขจะตุนะสุทาวาสกายิการังเทวานังไกรทาโหสิยังโขระขวาสเกสุวิหารติกะปิเรวตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิภูสังเคนะสัพเพกุจามัตเตหิภพิภุสัพเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิตจะโกกทาตุหิตเทวตาเยปุยเยนาสันนิปริตาหุนติ พระขาวตังสนายาภิปุสฐานการจะยานุนัมายมปิยีนะพระขาวตันุปัสสังกมุยยามาุปัสสังกมิตวาพระขาวตโตสัมมิเกปัญเจกาคาถาปันสยามติอัตโขตาเทวตาสยามถาปีนามะพระวาปุริสดสมาญชิตังวาผะหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาผะหังสัมมิงเชยะเอวะเมวะสุตตาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระขาวตโตภุรโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระขาวตังอภิวาเทตวาเอกาตังคาตังสุเอกาตังทิตาโขเอกาเทวตา พระคาวโตสติเกอีมังระถังอภาษิมหาสมายูปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัตตมหาอีมังธรรมสมยังตกิตาเยวะอภปราชิตสังคันติอัตโขอรปรลาเทวตาพระคาวโตสติเกอีมังระถังอภาสิตันตภิกขวสมาทหานสุกิตังอัตโนุจุกะมะกลงสุสารถิวะนตานิกะเหตตะวาอินทิยานิละคันติปัตติตาติอัตโขอรปรลาเทวตาพระคาวโตสติเกอีมังระถังอภาสิเชตตวะขีรังเชตวะปะริคังอิทักขีรังโอหัจจะมาเมชา เนจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอัปปลาเทวตาปะกาวโทสัตติเกอิมากราอภาสิเยกิจิพุทธังเสรนังคตาเสนาเตคมิสัตติอภัยยะคุมีปะหายะมุสังเตหังเทวะกายัยผลิภุรสติติอัตโคเขาว่าพิกุอามันเตสิเยผูยนาพิกเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตตาวัชนายะผิกุสังคารจะเยปิเตพิคเวเอเุสุงริตะมัทธานังราหันโตสมาสัมพุทธา เตสปิปะควานตานังเอตตาปรมายเยวะเทวตาสันิปริตาอหิสุงสยัตถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนัคตมัทานังอะหันโตสมมาสัพพุทธาเตสัปิปะควันตานังเอตัปรมายเยวะเทวตาสันิปริตาภวิสันติสยัตถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิจตยิสานิพิกเวเทวกายานังนามานิจตยิสานิพิกเวเทวะกายานังนา มานิตังสุนัฏฐะสัจุกังมณสิกาโลทะภาสิตสามิติไอวังปันเตติโกเตปิคูวะขวัตตัวปันปัจจสุภะคะวาไอตะทะโวจะสิโลกะมนุษย์กษามิยะสัพพุมาตุทัสิตาเยสิตากิริกัขพลังปิตาสมาหิตาบุตรูศิหาวาสลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอชาตันนามัสสาสุตาวิปัสสนนามนาวิลาอิงโยปัญชสเตยตะวาวุณิกปิละวัตเวตะโตมัตยิสัตถาสาวะเกศาสนินาเต เทวกายาพิกันตาเทวิชนะตพิกาวุเจชะอตตปะมะขลงสุตวพุทธาตตะสนังเทสัมปะภูระหุยานังอมนุสราคัสสนังตัปเปเกสตะมัชธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสัตตังเอกสหัสสานังอมนุสนามัชธสงอัปเปเกนตตะมัชธคุงทิสาสภาคุตตาอหุงตันจัศปังอภิญยยยะวัตจวานาจักกุมารตกรมันตยิสัตตาสาวะเคสัสนินะเตเทวกายาพิกันตาเทวิชนะตพิกาวุเยวุหังกิตยิสามิคิระหิอนุปปโสร สัตสหัสสายยาขะาุมากะปิลวัฒวัยที่มันตชุติมัตโตนั่งมัตยญสัชินมทัมนาพิกามุงพิุนัสมิติงวนางชะสหัสสาเหมาวตายขารัตตะวันนิโนยที่มันตชุติมัตโตนั่งมัตโสัชินมทมนาพิกามุงพิุนังสมิติงวนางสาตาคิราติสหัสสายขาลตตะวันนิโนอที่มันตชุติมัตโตนั่งมัตโสัชินมุทมนาพิการมุงพิุนังสมิติงวนาอิเจเตโสรสัตสหัสสายยาข่านัตตะวันนิโนอิทธิมัตนาง เวสามิตาปัญจสตาขันธาตวันิโนที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยศสโนมทมนาิกามุงพิุนังสมมติงวนางภูุมพี่โรราชคหิโกเวุรษันิเวสนางปิญโยนางสัสสะันสังยักขันัปยิรุปาสติภูุ่มพิดโราชคหิโกสุปัสมมติงวนางคุลิมจัตทิสังราชทตรัตุปัสสสติขันทัพปนังกติปติมหาราชาศิโสปุตตปิตัสสะปังหงุนทนามามหาผลยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิโนมุธามนาพิกามุงพิคนังสม องค์พันธนังก็ที่ปฏิมหาราชสัชสีโสภุตตปิตาสาภะหงวินท่านมามหาพรา อีที่มันโตชุติมันโตวนหน้ามันโตยศศิโนมุธรรมนาพิกามุงพิุนังสมิติวนังปะชิมันจาตที่สังราชใช้วิโระโคภาษาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายศศิโสพุตธปิตัสสะพระหงุมวิทนามามหาภลาอีที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยศศิโนมุธรรมนาพิกามุงพิุนังสมิติวนังอุตตะลังชาที่สังราชกูวิโรทัภาษาสติยะคานาทิปฏิมหาราชายศิโสุทปิตัสสะพะหงุวิทนามามหาภราอีทีมันโตชุติมันโตวันวนาันโตยศิโนมุธรรมนาพิกามุงพิานัง บุริมาที่สังทักตตะรัตโทตกิในนาวิรูถักประิทธในนาวิรูปกุเวโลตะรามที่สังจัตตโตเปมหาราชาสมันตาถึงโรทิสานทัตันลามนาทางสูบบนในกปิลวัตเทเวเตสังมายาวิโนทัสสาคูวันฉันนิคาสกามายาคูเตนทุกเวเตนทุกิภุจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสธโจากินุขันทุกนิขันทุจัะปะนาโทตุปะมโยจาะเทวสุโตจามาตติลิจิตตสิงห์จจะขันตพนรโรราชชนโสโพ อาคูปัญจสิโภเจวติมพหลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคันตภาสหราชุพิโมทามนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสารสหตัชกาคพระรัศตาลาอาคูอปายาคาสหายติพิยามุนาทัตตะตถาจะอาคูนาคายัสสินเอราวันนมหานาโคสุภคัสสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหะสาหารติทิพยาทิชัดปะกิวิสุทธะจักเวหายาสเตวะนามัชปตาจิตตาสุปันนอิติเตสกนามังอภยันตานาคะราชานามาสิสุปันนาตเขมมะมกะศีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหฮะเยนตานาคาสุปันนาสนนะมะกลางสุพุทธังชิตาวชิระหัตถินาสมุทังอสุราสิตาพาตลวะสวัสดิเตอิทิมันโตยสัสสิโนคาละคัญชามหาพิสมะอสุราธนเวคสาเวปาจิตติสุจิติจัปหาลาโทนมุติสหะ ส,าาตาาส,กกสัตว์รังจักปริอุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสนในเตวะพระลิงเสนาหลักุพัฒมุปาขมุงสมโยธานิพัทธเตภิคุณังสมบทิงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจัเตโชวายโยตถาขมุงอรุณาวรุณาเทวาสมโจายัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากักขุเทวายัสสินโนทัศเตเตทัตตากายาสัเพน,น,นันตะวันนิโนวิธิมาโตชุติมาโตนะวโตยัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมบติงว่านาง เวณูจจะเทวาสหาริจจะสมาจัตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามกูปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตาณคตานิปุรักกิตวาอาคุมันทาวราหกาวสุนังวาสาวุเศธโศกุปะคับกุรินทัตโตท่าเศเตทากายาสัตปีนันัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนางมันโตยัสสีโนโมทัมนาภิกกรมุภิกุนังสมิงวันังอัถาคูสาคูเทวาชลาหมกีสิทธารีวะอริสักาจะโลชาจะอุมาคุปะนิพาสีโน วรุณาสหธรรมะจะอจตตาจะอเนเชกาสุเลยาลุติลาอาตุมาคูวาสวานีสิโนท่าเสตทะทากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันั่งวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขะมุงภิกุมาสเมติงวันังสศมานามหาสศมานามนุสสามนุสุตมาคิธาปทุสิกาคูวาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยติโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอากูเตวายัสสสิโนท่าเสตเตสัมภากายาสัพเพอนะตะวันนิโนติทิมโตชุติมันโตนาวมโตยัสสสิโนมมทัมมานาภิกขามุงภิกขุนัสสมุติงวะนังสุการกะลุมหาอาลุนาอากูเวค้านาสาธาคุท่าเะเฟหาปะโมขาอากูเทววิจักขนาสัทธามัตตาหาละขจามิสกาจายัสสสิโนทนายางอาคางปะชุโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตเตสัมภากายาสัพเพอนะตะวันนิโนติทิมโตชุติมันโตนาวมโตยัสสสิโนมมทัมมานาภิกขามุงภิกขุนัสสมุติงวะนังเขมียาตุสิตายามากั ยศสิโนสังพิทกาลามัเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมานะลัตติโนอาคุอาสาคุปะลินมิตาทศเสตระอากายาสเปนะนตะวันน <Lloyd> ิโนอิติมโตชุติมันโตนาอุโตยศสิโนโมทัมนาภิกาโมภิกษุนาสุเมติงวานัง สัพเทเรทวะนิกายาสเพนานัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัพิสาสหะปุวัตชติมัชชีรังโอคาตินัมนาสว่างตะเขมุมคัตะลังนาคังจันทังวัชิตาติตังสุภพมาปะละมัตโตจ่ปุตตะอที่มัตโตสหะสันลังกุมารโลติโสจ่สโสะคัสสมิติวานังสหัสภามะโลกานังมหาพมาพิตินทติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเศษไสสราอาคูปเจเกวสวาติโนเตสัญจามัชตโตอาคาหริโตบริวาริโต เนจักรสเพยพิกันเตสิงเทเทวสัพพมาเกมารเสนาพิการมีภสสะกันหัะมาทิยังเอตากันหัศพันธทานราเกณฑ์นภุตธมตุโวสัมมต้าปิิวาเรธารมวุโมุจิถักรโจรีนางอิติเตถะมหาเสโนกันหัศเสนนากรเปศายิปนิพนธะพระมาหจัสดังกตวันพเพนลงวังยะถาปุรุสะโกเมโคทนายันโพสวิจุโกตถาโสปฏิทาวติสังขุโตสยังวเสสตจักรสปังอาิญญายะวัคิกตวรนจักภูมัตตโตอมัตถิยิสัตถาสาวกเกสตนิรเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานณตพิฆา สวัสดิ์พุทธศาสนานพวิตะราคีหิปกามุงในสังรมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเสวานาจะภาลานัปฏิตานาจะเสงวนาภูชาจะจะภูชนียานังเอตมังคลมุตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะภูเบจจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปานิจจะเอตมังคลมุตมังพามุสัจจันจะสิปัญจะวิณโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาเจียวาจาเอตมังคะระมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทาลสะสังฆโหอนาคุราจักรรมมาตาเอตมังคะระมุตตมังทานังจะธรรมาจลียาจะยาตะกานังจะสังฆโหอนะวชานิกรรมานิเอตมังคะระมุตตมังอารติวิรติปะปามัจจปานาจะสัญญโมอัปะมาโทจะกธมเมสุเอตมังคะระมุตตมังคารโอจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาลิธรรมัสวรนางเปตมังคะระมุตตมัง กาตีจะสุวะจัตสตาสมนานันจัตัสนางการลีนัธรรมมสากระชาเอตมังคละมุตตมังสัพพุจัพมาจริยันจัคัลิยะสจจานะทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังคละมุตตมังพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสนะกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตมังคละมุตตมังเอตาภิสานิกัตวานะสัพพธรรมะปราชิตาสัพพทัสสุท สิงคัดฉันติตันเตสังมังคระมุตตะมันติ12บสองบทสวดรัตนปาลิฏยังกิจิวิตังอิทังวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสะมังอัติคถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคางธามมตังปณิตัง ยะทัชชาสักกายมุนีสมาหิตโตนาตีนาธรรมีนาสัมมติจินจิอิทัมปิตธรรมีรังปณิตังตเอเตนสัจเชนัสุวัติโหตุยามพุธธทธเศถโธปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาทินาเตนะสม,มุนาวิชติอิทัมปิตธรรมีรัตนปณิตังเอเตนะสัจเชนะสุวัติโหตุเยคราอัตตสตังปัสสธาจัตตาลิเอตาลิยุคานิโหนติ เตทักินิยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพลานิอิธรรมปิสังเคตานังปณิตังเอเตนัสจินสสวัตถิโอตุเยสุปายุตตามะนาสาะทันหีนะิกาไมโนโตรตมะสาสังหิตเตปฏิปตาอมตังวิไคหาปฐามุทานิพุติงุุณชะมานาอิธรรมปิสังเคตานังปณิตังเอเตนัสจินสสวัตถิโอตุชีนังปุรานังณวังนาติสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวัสมิง เตกีนาพีชาอวิรูหิสันทานิพันติกีรายิาธรรมยัมปะทีโปอิธรรมปิสังเคระนังปนิตังเอเตนะสัจจินสุวัติโหตุสิสามบทสวดธรรมบทสหัสวรัตตาหเวชิตังเสโยยะจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโพตัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวุณะคันทพนณะมารสหะโมุนาชิตังอาปะชิตังกายรานตถาลุกสะชนกุโน สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตะมิทังเทนะระขะวะตาชานตาปสัสต,ตาร拉หตาสัมมาสัพพเทนะเอทะตูหมาอนุสเวนมาปะรัมมะปรายมาอิติอิรายมาปิตากะสัมปทานีนะมาตักกะอิตุมายเยะขเอนะมาอากาลาปริปิตะเกนะมาคิดฐินชานักขันติยามาพระ พระภะรูปตายามาสมโนโนคะลุยะธาตุเมเหอตนาวะอาชาเนยะธาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสวัชรีอิเมธาาาเมธาวิญญูคะระหิตาอิเมธมาสมตาสามาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตตติอัตตุเมเหปะชะ เหยาธายาธาตุเอัตนาวฉลยยาาอิเมธมะกุสลไออิเมธมะอนาวัชัยอิเมธมะวิโยปสัสถาอิเมธมะสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหอุปะสัมปชะวิหะเรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะปะมายุงชะลูปนิทสสะนสันติตานาเอตังปะยังมารเนเป็ะมานู ปุญญานิกกยิรัตถสุขาวหหนิปุปนียติชีวิตามปะมายังชลูปนิตาสนาสังติตนาเอตังปะยังมะระเนเปขมานุโรกาวิสังปะชะเหสันติเปโโยทะไกยีนะสังยโมูวาจยะยุทะเปตสาตาตัสสภปตัสสสุขายะโหติยังชีวมานุกะปะกะโลติยังธมโมูหะเวรัคติธรรมะจาริงธมโมูสุจินโนสุขะมาวหาติ เอสานิสังโสดาเมสุจินเนณทุกขเติงคัติธรรมะจรีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายัปสติฐานิพินสติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายัปสติฐานิพินคติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสัมมาอาณะติยะธาปัญญายัปสติฐานิพินสติทุเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหกวรรสุดอปันนก,กชาดอกอปันนากฐานะมเมเกตุติยังอหุตก,กิกาเอตทัญญายะเมทถวีตังคันเหยะอปันนก,กังพระหุงเวสราณังยันติปะปะพตานิวนานิจะฮาลามลุขะเจตยานิมนุสสาพยตาชิตาเนตังโขงเสนงเขมังเนตังเสนะมุตตะมังเนตังเสนะมาคัมมะสัพพะทุกขปะปรมุจจะติ โยจะพุทธันจะทำมันจะสังคันจะเสนังคัตโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะจะอติกมังอริยัจะทางกิกังทุกขูปัสสะปะขามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสรณะมุตตังเอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขามุจจติสิบเจ็ดบทสวดพระเถรกัลตะคาถาอติตังนานวาคเมยะ นัภปติกังเขอนาคตางังบุคคลไม่ควรกำหนึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะสตีตามปะฮีนานตางังอภัตตัญจะอนาคตางังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถา,าตถา,า,าวิปัสติอาสาังฮีตังอาสาังกุปังตังวิทามะลุภูไหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงันไม่คอนแชล์ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นอย่างหนึ่งให้ผุดลเถิดอาจเชว่ากิจจะมาตับปังโกชัญญาเมรณะสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครรู้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะิโนสังฆบันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความปัดเพียนกับมกุฎราชกุมาเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแครเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิณอโหรัตตมะตันติตัง ตังเวปะเทกะัลตะโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระอูคนี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีกปกติอยู่อย่างนี้มีความเพลียนไม่เกิดค้าวกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีรับทีหนึ่งเจริญเรื่อประการชะนี้แลกจุแปดบทสวดพินหะปัจะจเวกะคณะปาถะชะลาธรรมหิฉลังอนา,าติตโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาทึ่พินความแก่ไปไม่ได้ปยาทิธรรมมีหีบปยาทิอนาติตโตเรามีความจุดไข่เป็นธรรมดาทึ่พิมนค,ความจุดไข่ไปไม่ได้ มรณะสมมุมหิมรณะนางอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจนกทังความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิมเมปิเยหิมานาเปหินานาภาวูวินาภาวะวเราจะละเว้นเปนต่างๆคือเราจะต้องพัดภาคจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มสัสกโกมิกรรม,มาทายทมมาทกรรมโยนิกรรมปันทุกรรมะปฏิสรโน เรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นผู้พึ่งอาศัยยงังกรรมังกฤษามิกัญญานังวาปาปังวาตัสทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอนไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาบเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลของการนั้นสืบไปเอวังอเมหิอาินหังปะเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างี้ทุกวันทุกวันเถิด19บทสวดเทวตาอุยชโชติชนคาถา ทุกขปตตาชนิดทุกขายปยปตตาชนิดปยาโสกปตตาชนิโสกาหตุสพเพติปานิโนเอตาวตาเจอเมิสัมปทางพุญญสัมปทางสเพติวานุโมทันตุสภัพสัมปติสิทธิยาทานังรัตันตุสทธายาสีรังวัตถสัพพธาภาวนาพิรตาหตุขชิตเทวตาปตตาสพเพติขาปนัปตาปเจกานณจะยังพลังอรหันตานังเจติชนะรัศมศัพทมิสัพโสมีสิทธิบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาธิวตาสัตติมิหารวาสินี ผูเผยคาเลโพธิคาเลตายินตยินตาธรรมมาธนาพระวันตุปชิตาโสติงกาโลเตทะวิหารมันทะเลยเถระจะมัชชานะวากาจะพิทโวสารามิกาธนัปติยุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานุปูตาสุกิตาพระวันตุเตจาราผู้ชายเยปีจะอันพระสัมภวาสังเสทาชาติอรรมุกปติกานิยานิจังธรรมาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสากโรตุสังขยังตาตุสีดังสัตถังสมุจมัทลาเจปุกกลา สองโฆโหตุสมัคโกวะตายยะจ่หิตายะจ่าอัมเิระขุตุสัตถโมสัพเพปิธรรมะจาริโนผู้ทิ้งสัปปะปุเนยามะธรรมีเนยปวีิเตยิสิบเอ็ดบทสวดสัพพะปิตทานะคาถาบุญยสิธานิกัสสะยานันญานิกตานิเมเตสัจจะคิโนโหตุสตานตะประมาณกาเยปิยะกุณะวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจา ยะทิถาวาอันเยมัชะตะเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงในภุมาตะจัตุโยนิกาปเจกะจตุโกลาสังสังสะันตาพระว่าพระเวยาตังเยปฏิทานัมเมหนุโมทันปุกเตสยังเยจิมังนัปชานันติเฮวาเตสังนิเวทยุง มัยาตินานะพุญญาณังอนุมโมทนาเหตุนาสเปสตาสตาหตุกอวุลาสุกชีวิโนเขมัะปะทันจักปปโคนตุกเตสัตสสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายมีที่สุดไม้มีประมาณเรเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในแบบนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีวันดาและปีญามข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง แลมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในคำเมืองสีมีขันห้าอะไรขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพกน้อยและพกใหญ่สัตว์เราได้ทักการให้สบูบณ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นเกิดอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้สมบุรของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่คนสุขเสมอเถิดและจงถึงตามกันเกษมเถิดขอคหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจเเร็ิ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอุสงค์ห่งคัรบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสาตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความศุขสิสรรัสดทิ์อิจฉเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขออุปนิทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจุเลยทั้งทางโลกและทางธรรมขอสุเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอัญมณพรใ,ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระจิงไฟมีพิณาตมวอที่สมเด็จพรญญาสังวรวัดรวริเวศมิหาร รอจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิทสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระกถาต่างๆขอจงสำเร็จสักสิทธุป,ประการเทิน